กับสวัสดีครับผมเจไดครับผม และคลิปนี้นะครับ จะเป็นการ วอแคลน GTH SaLai EP สอง จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ลุยกันต่อฮะ เมื่อกี้ห้าตอนนี้เหลือสี่แล้วครับผม
Okay, let's go.
ระวังแท่นเอตัดเหมือนเดิมนะ สวย
บนดัน แค่นี้มาละ
Headshot.
บนตายครับ
ทำสามแยกเหรอ สามแยกตัวท้าย
สามแยกสามแยกสามแยกบน สวยครับเบส นี่นะฮะทุกคนดูนะฮะ คนบอกเล่นกลไม่เป็นนะฮะ
Mission success. All right, let's move out.
ระวังตัดนะ ตัดตัดมั้งไม่มี อืม
ใครโดนอ่ะ
เฮ้ยพี่โดนพี่โดน
วางแล้วนะวางแล้ววางแล้ววาง
อ่าโอเคโอเคสวย
ดูสามแยกข้างหน้า
สามแยกโอเคมาละ
Bomb has been planted.
อืมตายสามแยกนะ สามแยกตัวนี้
เออเอโดน
แล้วก็บีบัก
เอบีไป
ระวังโดดนะ
ไม่ดูสามแยกเลย
โดดโดดลงโดด
อ๋อ
โดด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 
โอ้
สองตัวสองตัวสองตัว หืม
อ๋อไม่ตายเลย
โอ้
โอ้ยเมื่อกี้ถ้าลากยาวนี่ได้แล้วเนี่ย
เหลือสี่
เอาไหมไหม
อยู่จริงวะ
Bomb defused.
บีเร็วไหมแท่น เอ มันมี ซีไฟอ่ะ
Mission failed.
ใช่ระวังมันซีไฟ
ใช่ใช่บีเร็วก็ได้ปะ
Okay, let's go.
บนเร็ว อืมสามแยกตัวหนึ่ง สามแยกสามแยกนั่งอยู่
เอาเจอ
สามแยกนั่งอยู่สะไอ ซ้ายมือนะตรงสามแยกเลย เข้าเลยโดดเข้าเลยนะ หน้าบีตัวหนึ่ง
ไม่ไม่มาแล้ว
สามแยกนะระวังสามแยกโดดไปเจอเลยนะ ขวาป่ะ สวยวางวาง
วางวางตัวนี้น่าจะอยู่แท่นอ่ะอย่าไปเลย
แผ่นแผ่นแผ่น
Bomb has been planted.
บักสองบักเลย วัดเลย
เฮ้ยยิงไม่โดน เล่นสุดท้ายเลย
สวยครับ
เกือบได้รัดเกือบได้รัดสปักแล้วแต่สปักยิงโดนไม่สุดท้าย
Okay, let's go.
อะไรลงแท่นเหลือแท่นแท่นมีซีไฟอ่ะระวังซีไฟนะเยอะเลยล่ะ เบสระวังซีไฟนะ
โอ้โหไม่ปืนลงแล้วแท่นแท่น จะลงแล้ว
บนมีนะบนมี เอ๊ะหลังมาเปล่าเนาะ
เป็นเป็น
หลังตายนั่นไง
Headshot.
ผมอยู่ยาวนะ บนน่าจะมีอ่ะ
ไม่ดันบนแล้ว
บน บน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 ขึ้นบนขึ้น
เออ
Double kill.
ไม่วิ่ง
หืมบนบนบนมีบนมีเลยสวยครับสวย
ตัวนี้อยู่แท่น
แท่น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 เข้า A เข้า B เข้าเข้า B เลย
วิ่งไปบักแล้วมั้ง
ลิ้นแม่งผ่านพันละมีใบบักละ เข้า A ได้เข้า A ได้เลย A A A วางวางวาง
Bomb has been planted.
สามแยกมาสามแยกมา สวยครับ
สวย
จะดุ้งด้วย
Okay, let's go.
มีการสะบัดเมาส์เล็กน้อยเห็นเลยอะ
สะดุ้งไง คนขี้ตกใจ
เจ็บเจ็บบนเจ็บบนเจ็บสามดาว ท่านเอโดนไปสองเม็ดอะไม่รู้มันเจ็บหรือเปล่านะ
นี่ตัว เริ่มปาระเบิดให้แล้ว
ใช่ใช่
ท่านเอเจ็บท่านเอเจ็บ
ปาเลย
ลงกันเองนะ
ลงเลยลงเลยเรา
ลงต้องสวน
ท่านเอลงได้ละ โอ้โหสามแยกเจ็บ
บนจะโดดแล้ว
สวยครับผมวางเลย วาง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  วางเลยพี่
เจ็บอะ
สวย
Bomb has been planted.
สามแยกอะตอนนี้อยู่สามแยก
โดดแล้วจะโดดแล้วจะโดด โดดโดดโดด
สวย <laughs> มันไม่หันมันมันมันไม่เห็นจริงๆเหรอนั่งตรงนั้น
ไม่เห็น
Mission success.
สวยครับ
All right, let's move out.
ระเบิด A ให้หน่อยครับ
เอลงได้
หืมบีบักตายแล้วเราก็อยู่ในห้อง A ตัวหนึ่ง ห้อง A ตัวหนึ่ง สวยครับ
บนตัวท้าย
บนบนหรือเปล่า
โดด
โดดโดดหลัง สวยครับ
Red team win. Okay, let's go.
เดี๋ยวดูบน เดี๋ยววิ่งไปตัดโค้ง A ให้
แท่นนะ
ตายครับ
ปล่อยแท่นนะ
เรียบร้อย ได้แล้วก็กลับจ้า โค้ง A น่าจะมีอยู่นะ บนเข้าบนเข้าครับบนเข้าเยอะบนเข้าหมดเลยเข้าหมดเลย
Double kill.
บนบน บน เฮ้ยกดตัว F ทำไมเนี่ย เออบนโอเค
โอ้ไม่ตายเลย
บนบนสวยครับ บนหมดเลย
Mission success. All right, let's move out.
ของเอมานะของเอมา
พี่เบสหลุด
บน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 
เบสหลุดกับเบสหลุด
เบสหลุดเหรอ เวรกรรมละ หลุดหนึ่งตัวนะฮะบนมาบนเข้า สวยครับสวย
ไอ้พวกบนตาย
สวยครับ ตัวแท่นเอนะ
โอนมันหลุดว่ะพี่
ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่ครับ
เอออยู่ไหน
โอเคอยู่สามแยก
ตัวเข้า
วิ่งเสือกับฝน <laughs> สวย
Okay, let's go.
ได้อยู่เหรอเหลือสามนะฮะเบสหลุดคานาเดะหลุด เราไม่ต้องบุกนะเรารับดีๆ
ดูยาวเลย ไม่
แท่นคนหนึ่งสามแยกคนหนึ่งก็ได้
สามแยกเจ็บสามแยกเจ็บ แทนแทนแทน ดูบอลก่อนดู
บนเข้าแน่เลย
แทนแทน
หืมเจ็บมาก สุดยอด ใหม่ๆที่เดิมก็ได้ฮะ
Mission fail.
เอาเบสเข้าได้เหรอ
All right, let's move out.
เห็นมัน
ลำบาก
ขึ้นเมื่อกี้มันบั๊กบั๊ก เดี๋ยวตัดเชื่อม A ฮะ เจ็บมากห้อง
Headshot.
ตายครับห้องเขียวตาย
แยกมีสามแยกมี
สวยครับ
สุดท้าย
แท่น A แท่น A ครับ แล้วแท่น A ลง
โอ้แม็กหมด
โอ้ย แม็กหมด
เจ็บเจ็บพี่เดียว
ตรงไหน สามแยกเหรอ
ไม่รู้
โดดปะ เห็นมันวิ่งขึ้นบนเมื่อกี้
Bomb has been planted.
อื้อหือ
เหลือสิบ ประเด็นวาร์ปด้วยดิ
หืม เหลือสิบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตัดโค้งเอฮะ อื้อหือแตกครับผม ผมเนี่ยแตกครับ โค้งเอนะ
เก้าเจ็บอยู่อะ
โอ้โห
อื้อหือ
ยิงไม่ทัน
ไม่ต้องบุกละทีนี้
มันวาร์ปอ่ะดิ
Mission fail.
ตัวหนึ่งดาวนะ
All right, let's move out.
ใช่ พี่ ผมเห็นมันอยู่โค้งนู่นแม่งวาร์ปมาอยู่เนี่ย
ที่เดิม แท่น A แท่น A แท่น A น่าจะลงอยู่
Headshot.
ตายครับผม ของ A
โอ้สามแยก
เฮ้ยเจ็บเจ็บมากครับข้างบน โค้ง A โค้ง A โค้ง A เจ็บมากตัวสองดอกอะ สามแยกสามแยกมีนะ ขึ้นบนไปละขึ้นบนไปละ ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ เด็ด โดนยิงซะเหลือสิบแปดเลย ปืนอย่างหนัก
Bomb has been planted.
ยิงตีนี่ผมตายแหละ
โดนสะกิดนิดเดียวคือไปเลยนะ
อืม
ลองลองสลับดิไอ้
Mission fail. All right, let's move out.
ปักปักไปอยู่ที่ที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่บนเองเดี๋ยวสลับตอนอยู่สามแยกอะหามแหลมอยู่หาสามแยกเลย
เออผมอยู่บนนะ
ให้มองคนอะไรอยู่ เอแท่นเอ บนน่าจะเข้าอีกแล้ว บนเข้า
โอ้โหสามแยกสอง
โอ้โห
เร็ว
Red team win.
เอาเราตีชนะอยู่ เราอยู่ไม่ครบ
เอาอยู่ไม่ครบ เบสอยู่ไหมอะ